อาหารจีนกวางตุ้งสไตล์ดั้งเดิมบะหมี่นะครับความหอมของเส้น เวลาทานเนี่ยเส้นจะต้องหอม น้ำราดจะต้องพอดี คือดึงเส้นขึ้นมาเพื่อดมกลิ่นก่อนแล้วค่อยทาน จะมีกลิ่นกระทะอยู่ในปาก สวัสดีครับ ผมกันตพลจิระเมธาธรนะครับ หรือชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนะครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านน่ำเทียน by khanta ครับผม ต้องบอกว่ามันเป็น gen ที่ สาม ละ ร้านเดิมเนี่ยมันเป็นร้านภัตตาคารที่เพชรบุรีนะครับ ร้านนี้พี่ก็ย่อสเกลมันลงมา แล้วก็เกิดเป็นสไตล์ street food ทำให้มันเล็กลงบริหารง่ายขึ้น ทั้งเมนูอาหารเนี่ยมันก็จะทานง่ายขึ้น ราคาก็จะเข้าถึงและง่ายกว่า วัตถุดิบที่ร้านนี้ส่วนมากเนี่ยเราทำเองแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นบะหมี่ก็จะเป็นเส้นบะหมี่ที่เป็นเป็นสูตรมาตั้งแต่ของที่บ้านเมื่อ แปดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ยังใช้สูตรเดิมทำเส้นบะหมี่เอง หมูย่างก็ยังเป็นย่างเตาถ่านย่างเองเหมือนเดิม ทุกอย่างเรายังทำเองเหมือนเดิมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์มากกว่าที่อื่น เสน่ห์ของโกยซีหมี่เนี่ยคือหนึ่งคือเรื่องของบะหมี่นะครับความหอมของเส้น เวลาทานเนี่ยเส้นจะต้องหอม น้ำราดจะต้องพอดีไม่เหนียวกลิ่น เวลาทำออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเส้นจะต้องหอม ที่นี่เนี่ยก็จะมีบะหมี่เกี๊ยวนะครับอันดับแรกโกยซีหมี่ นะครับแล้วก็มีแห้กึ้นข้าวผัดหมูแดงนะครับแล้วก็จะเป็นของหวานจะเป็นนมสดเต้าหู้นมสดเต้าหู้เนี่ยใช้ว่าเจ้าแรกในประเทศไทย จุดเด่นของมันคือเป็นการเอานมมาทำให้เหมือนเนื้อเต้าหู้นะครับมันจะเนียนลื่นและหอมจะเป็นของหวานทานเย็นเคยถามอากงว่าทำไมเราเรียกนมสดเต้าหู้แกบอกว่าจริงๆแล้วมันคือการเป็นเอานมมาทำให้เหมือนเต้าหู้แต่ไม่ใช่การเอาเต้าหู้มาใช้ดังนั้นบางคนจะเข้าใจว่าเมนูนี้เอ้ยคือเต้าหู้เนื้อคือเต้าหู้แต่ไม่ใช่เนื้อคือนมแล้วเราก็ราดนมอีกทีหนึ่งแล้วก็ทานเย็น ถ้าคนอยากประสบความสำเร็จเนี่ยหนึ่งคุณต้องมั่นใจตัวเองก่อนว่าฝีมือคุณอะใช้ได้ ถ้าคุณมีความมั่นใจ คุณก็จะกล้าพอกล้าแล้วสิ่งต่อมาที่ต้องตามมาคือความอดทน ทุกอย่างมาสร้างต้องใช้เวลานะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีความอดทนในการทำงานทำร้านอาหารเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นงานที่มันจุกจิกมันไม่ได้ขายไปแล้วจบเสร็จไม่ใช่มีเก็บล้างความสะอาดเตรียมของวัตถุดิบ ซึ่งงานมันค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าคุณไม่มีความขยันในงานร้านอาหารเนี่ยเหนื่อยนะครับฉะนั้นเนี่ยสามสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จในการทำร้านอาหารเลยหนึ่งคือเรื่องของความมั่นใจตัวเองฝีมือนะครับความอดทนแล้วความขยันถ้าคุณมีสามสิ่งนี้ผมว่าคุณมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง